สถานที่ของเมืองไทยมีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าใกล้กรุงเทพที่สุดเลย
ฮะที่ไหนดีครับอยุธยานะครับ
อยุธยา ค่ะสถานที่ท่องเที่ยวคุณนัทบอกชอบมาก
เป็นเมือง เอ่อชอบมากแล้วก็ผมเนี่ยต้องแบบไปบ่อยนะครับไปดูวัดดูวังเก่าๆนั่นนะครับ
อืมจะพาไปดูที่อยุธยาบ้านสวนริมน้ำรีสอร์ทค่ะ
อืมครับ
สวยมาก เพราะที่นี่บรรยากาศโรแมนติก แล้วก็มีการทำสปาแบบไทยๆด้วยนะคะเจ้าของก็สวย
ครับ ฮะพูดมาแล้วนี่น่าน่าไปนะ <laughs> พูดแล้วก็น่าไปครับ
อ่าเจ้าของก็สวยคุณอติภาเองตระกูล เดี๋ยววันนี้พาชมเองเลยไปชมกันค่ะ
ครับ
วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศพาคุณผู้ชมออกมาเที่ยวนอกเมืองกันค่ะ โดยเราจะพาคุณผู้ชมมาเดินทางท่องเที่ยว แอบอิงแมกไม้แล้วก็สายน้ำและที่นี่ก็คืออยุธยาบ้านสวนริมน้ำซึ่งเรามีโอกาสได้พูดคุยกับเจ้าของของที่นี่กันด้วย นั่นก็คือคุณอติภาเองตระกูล เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเธอพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ถ้าผมถามถึงคอนเซปต์ของที่อยุธยาบ้านสวนริมน้ำรีสอร์ทคุณอติภาวางคอนเซปต์ของที่นี่ไว้ยังไงคะ
คือพี่วางไว้ว่าบ้านสวนริมน้ำรีสอร์ทเนี่ยจะเป็นกระจกสะท้อนอดีต
อือหือ
นะคะของความเป็นอยู่แบบวิถีไทยจริงๆ
อืม
นะคะต้องการอย่างนั้นแล้วก็ตั้งแต่สถาสถาปัตยกรรมนะตึกต่างๆความเป็นอยู่ธรรมชาติแล้วก็แม้ทั้งอาหาร
ค่ะ อือหือ
นะก็อยากให้คนยุคหลังนะคะจะได้ทราบว่าเนี่ยวิถีชีวิตไทยเดิม
ตรงนี้มีห้องพักเราให้บริการห้องพักทั้งหมดกี่ห้องคะ
ค่ะ ห้องพักทั้งหมดจะเป็นบูติกสิบสองห้องนะคะ
อือหือ
สิบสองห้องนี่จะไม่เหมือนกันนะคะจะเป็นแต่ละห้องจะเป็นลักษณะ มีสะท้อนถึงภาพเขียน
อื
นะ
ม
จะมีห้องหนึ่งที่เป็นภาพเขียนลายมือลายเขียนเลยนะคะเป็นรูปเทวดาอารักษ์นะแล้วก็เป็นลายของอยุธยาแท้ๆ
ในส่วนของห้องอาหารล่ะคะเห็นว่าที่นี่มีกุ้งแม่น้ำสด
เนื่องจากเราได้เปรียบนะคะเพราะเราอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
ๆอือหือ
มันมาตรงนี้นะคะ ท่านที่มาชมหรือมาทานอาหารที่นี่จะได้ทานกุ้งแม่น้ำแท้ๆเป็นกุ้งแม่น้ำจากลำน้ำเจ้าพระยาในกรุงเก่าแท้ๆเลย
อย่างห้องอาหารยังไม่จบแค่กุ้งแม่น้ำเห็นว่าผักหรืออะไรต่างๆที่นี่อย่างผักเนี่ยปลอดสารพิษและเราก็ไม่ใส่ผงชูรสด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะตรงนี้เนี่ยคอนเซปต์คืออะไรคะ
คอนเซปต์ก็คือธีมของเราคือ culture nature and health
อ๋อที่บอกว่าเป็นอุดมการณ์
ใช่
ของที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่คือวัฒนธรรมมาก่อนวัฒนธรรมแล้วก็ธรรมชาติ
อือหือ
วัฒนธรรมเสร็จวัฒนธรรมไทยเสร็จอยู่ในธรรมชาติไทย
ค่ะ
ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยานะคะอยู่ในท้องที่ใกล้ๆเราก็มีวัดท้องถิ่น
อืม
นะ เราก็ได้ยินเสียงพระสวดทำวัดเย็นวัดเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันชื่นใจ
อือหือ
มันเหมือนอยู่ในบรรยากาศย้อนยุคนะคะแล้วก็นี่คือธรรมะด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็แล้วก็ health ก็คือว่าทุกคนมาที่นี่จะได้สุขภาพจิตที่ดี
ค่ะ
สุขภาพจิตสุขภาพกายทานอาหารไม่มีผงชูรส
อือหือ อื
ผักปลอดสาร
สำหรับรีสอร์ทแห่งนี้เหมาะทั้งการมาพักผ่อนดูแลสุขภาพรวมถึงจัดการประชุมสัมมนาแบบส่วนตัวหรือถ้าคุณผู้ชมมีเวลาไม่มากนักก็แค่แวะมารับประทานอาหารของที่นี่ซึ่งเป็นเมนูสุขภาพหรือเดินทางมาใช้บริการสปาเราก็เชื่อว่าสามารถช่วยคุณผู้ชมสามารถผ่อนคลายความตึงเครียดได้บ้างแล้วล่ะค่ะ
และก่อนจากกันในวันนี้นะคะทางอยุธยาบ้านสวนริมน้ำรีสอร์ทก็มอบรางวัลบัตรห้องพักมูลค่า สี่พัน บาทมาให้คุณผู้ชมด้วย แต่ว่าจะต้องเล่นกติกานี้ก่อนนะคะนั่นก็คือส่ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ชื่อรายการเจาะข่าวเล่าความ ส่งมาที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สาม หก หก เจ็ด เจ็ด ค่ะ ท่านแรกจะได้บัตรห้องพักมูลค่า สี่พัน บาทไปนะคะ
ครับแล้วก็มีหนังสือนะครับให้สำหรับท่านผู้ชมนะครับน่าสนใจมากนะพ่อแม่มือใหม่ป้ายแดงนะครับเลี้ยงลูกอย่างไรให้ปลอดภัยมีวินัยฉลาดและก็มีความสุขครับ
อันนี้เป็นรางวัลปลอบใจ ห้า รางวัลนะคะ และสำหรับวันนี้เราก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์และดิฉันอวัสดาบอกมนตรีค่ะ อาทิตย์หน้าเราพบกันใหม่บ่ายสองนะคะ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ สวัสดีค่ะ